วันนี้อากาศดีนะครับ พามาดูต้นพญาเล็บครุฑต้นเล็กๆนะครับ งอกออกมาแล้ว นี่ครับ มาเป็นคู่เลย มาแพ็คคู่เลยนะครับ ส่วนต้นที่โตแล้วก็กำลังสวยงามเลยครับช่วงนี้ นี่ได้ฝนมาครั้งเดียว เต็มเลยครับ กำลังเป็นเม็ด กำลังติดเม็ด ส่วนข้างล่างก็กำลังงอกนะครับ นี่อันนี้ยกเมล็ดมาเลย ยกเมล็ดขึ้นเลย เขาชอบพื้นที่ที่มีพวกผสมกับดินผสมพวกมูลสัตว์นะครับ ขี้วัวอะไรประมาณนี้ เขาจะขึ้นดี ได้ฝนนี้ขึ้นมาเต็มเลย